ไปขึ้นไป ขึ้นไป เก้าขาเก้าขา สิบขา สิบขา ห้าขา ห้าขา
ค่ะ วันนี้พามากราบนะคะ องค์พระใหญ่นะคะอยู่ในโบสถ์นะคะที่วัดโนนทรายนะคะ นั่งลงค่ะนั่งลงค่ะ นั่งลงนะคะสาธุสาธุ ขอกราบองค์พระใหญ่ค่ะวันปีใหม่ฟ้าใหม่นะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญ
เอา มีมา
นะคะ
ทางนี้ด้วย
นะคะ
อู้ อู้ งู งูฉัน มีตาด้วยงูงูฉันที่ตาล่ะ อู้ อู้ เ